สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ณลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เราเหมือนกับว่าเรามาทำนี่ค่ะไม่ใช่โครงการนะคะ ค่ะ คือ มันคือเขาเตรียมอุปกรณ์ให้เราแล้วค่ะ แล้วเราเราก็มาแค่วิธีทำค่ะวิธีทำมันง่ายมากเลยนะคะ จริงๆ ก็อยากให้ทุกคนที่เห็นโครงการนี้กิจกรรมนี้นะคะ ก็แบบเข้ามาร่วมช่วยกันหนึ่งคนนะคะ ได้หนึ่งชิ้นค่ะหกสิบล้านคนก็ได้หกสิบล้านชิ้นแล้วค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ จัดมาเพื่อนะคะผู้ป่วยโรคหืดนะคะ เพื่อให้คนนะคะได้มาทำอุปกรณ์นะคะ เพื่อช่วยในการพ่นได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สะดวกสบายสำหรับผู้ป่วยนะคะ ถ้าใครสนใจกิจกรรมนี้นะคะ ขอเชิญชวนกันมาเยอะๆค่ะ
คือ อุปกรณ์นี้ที่เราทำนะคะ คือมันคือปกติถ้าถ้าถ้าเราใช้ที่พ่นยาค่ะ ปกติ คือถ้าคนคนที่ไม่ได้ป่วยมากคือส่วนมากเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จะให้กับคนแก่แล้วก็เด็กค่ะเพราะว่าคนแก่กับเด็กเนี่ยหายใจยากค่ะ ก็เลยจะต้องมีเครื่องพ่นตรงนี้เข้ามาเสริมเติมด้วย ค่ะและนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ มีแก้วน้ำค่ะ หลอด ขวดน้ำค่ะเปิดฝา ฝากาแฟค่ะ นี่ก็จะเป็นสายยาง นี่เป็นตะข่ายค่ะ คล้ายๆห่อส้ม อันนี้จะเป็นตรงฝาขวดน้ำนะคะ ก็จะเปิดตรงนี้ด้วย อันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะว่ามันคืออะไร
Hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 you, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon da ba ba boom ba boom. Whoa, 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 whoa. Uh-huh. Mm-hmm. I've been.